สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับช่องอาร์มโน Channel นะครับวันนี้ก็จะพามาดูเจ้าฟิโลเดนดรอนหูช้างนะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปไว้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับก็คือการช่วยเขานะครับก็คือรากของเขาเนี่ยเน่านะครับก็ได้ตัดแล้วก็ เอามาเลี้ยงใหม่นะครับ วันนี้ก็คือน้องมีใบออกมาใหม่แล้วนะครับนี่นะครับก็คือใบใหม่ของเขานะครับ จะมาดูรากลงด้านล่างยัง โอเค ยังนะครับ ก็วัสดุก็จะใช้ กาบมะพร้าวสับนะครับอย่างเดียวเลย นี่นะครับ เขาก็เริ่ม แตกยอดใหม่มาแล้วนะครับก็ถือว่าสำเร็จนะครับในการช่วยครั้งนี้นะครับก็ รอดนะครับ นี่ก็คือใบเก่าของเขานะครับเมื่อหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับมีแค่ใบเดียวนะครับ จริงๆอ่ะเขามีประมาณ อ่าสามใบนะครับแต่ใบของเขาก็คือ ทิ้งใบไปหมดเลยนะครับต้นของเขาเนี่ย ทิ้งใบเหี่ยวลงไปนะครับ เนื่องจากว่า รากของเขาเนี่ยเน่านะครับผมก็ตั้งทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ ลืมคิดไปนะครับว่าทำไม ต้นของเขาเนี่ยทิ้งใบลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทีละใบนะครับก็เลยเหลือใบนี้ใบสุดท้ายนะครับก็เลยตัดสินใจ ตัดสินใจรื้อรากดูนะครับปรากฏว่ารากของเขามีปัญหานะครับนั่นก็คืออาการ รากเน่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบ ผมก็ได้ช่วยเขามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หนึ่งเดือนผ่านไปนะครับใบใหม่ออกมานะครับ สวยมากนะครับสมกับการรอคอยจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นต้นแรกนะครับที่ ผมได้ พบเจอกับอาการรากเน่านะครับ แล้วก็ได้ตัดได้ช่วยเหลือเขานะครับตัดแล้วก็ใช้ ปูนแดงนะครับทานะครับแล้วก็ เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับมาเป็น กาบมะพร้าวสับนะครับล้วนๆนะครับ กาบมะพร้าวสับนี้ผมก็ได้แช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้นำมาปลูกนะครับนี่สวยมากนะครับ นี่เขาก็เริ่มจะมีหลอดใหม่มานะครับ ดูนะฮะนี่ หลอดใหม่ของเขานะครับ ผงสีชมพูนี้นะครับผมก็จะใส่ เป็นสตาร์เกิลจีนะครับเป็นกัน แมลงนะครับ มาไข่นะครับ นี่ใบเก่า สวยเลยนะครับ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้ก็คือ ฟิโลเดนดรอน มาโยอินะครับต้นนี้นี่นะฮะก็ได้มาเยอะแล้วนะครับ ใบของเขาเนี่ยออกดีมากนะครับ สวยมากเลยนะครับตอนนี้ก็เป็น มรกตแดงนะครับที่ได้ ใส่ เสาหลักใหม่นะครับที่คลิปที่ผมซื้อมานะครับต้นนี้จากจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ใบของเขาก็ตัดมานะครับตัดตัดมา นี่ผมกำลังทำการอบอยู่นะครับก็คือ ฟิโลเดนดรอนมรกตแดงนะครับ ช่างมาเถอะ โอเคก็สำหรับใครนะครับที่ประสบปัญหากับ รากเน่านะครับรากเน่า ต้นไม้ทิ้งใบนะครับก็ให้ ลองรื้อรากดูนะครับระบบดินระบบรากนะครับอาจจะมีปัญหานะครับ ก็ ตอนนี้ก็คือถือว่าช่วยได้สำเร็จเลยนะครับ สวยมากนะครับรอเขาแตก ใบออกมาเพิ่มนะครับ ดีใจมากนะครับที่เขาได้ รอดกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แอบลุ้นนะครับว่า จะรอดไหมนะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยรากของเขาเนี่ยเน่าค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ แต่ก็คือโชคดีที่เหมือนกับว่ายังมี ยังมีตาตุ่มเล็กๆอยู่นะครับก็เลยคิดว่าโอเคมันน่าจะมีความหวังนะครับก็เลย ได้ ลอง ตัดดูนะครับ ปรากฏว่ารอดนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องอาร์มโน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ นี่เลย สวยมากแม่